น้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์ไม่มีมันเป็นธาตุตามธรรมชาติสร้างดีเลวให้สัตว์ไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม พระพุทธเจ้าเดินไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ พราหมณ์ก็เดินสวนมาเขาบอก สมณะโคตมะ จะไปสงสนานด้วยน้ำหรือ จะไปชำระบาปนะ ด้วยน้ำหรือไง พระพุทธเจ้าตอบว่าไง บอกพราหมณ์ประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้ ไม่รู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำมันเป็นแค่น้ำอ่ะ ไม่รู้จักดินโดยความเป็นดินไม่รู้จักไฟโดยความเป็นไฟไม่รู้จักลมโดยความเป็นลมมันเป็นธาตุตามธรรมชาติโยมจำไว้ดีๆว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่มี นะ และพระพุทธเจ้าห้าม ภิกขุในธรรมวินัย เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งพระองค์เรียกมันว่าเดรัจฉานวิชา นะ ขวาง มรรคผลนิพพาน ถ้าโยมเชื่อโยมจะไม่ได้นิพพาน นะ เดรัจฉานวิชาแลกกับนิพพาน มันไร้สาระสิ้นดี ถ้าโยมไม่แลกก็ เอาหัวไปชนกำแพงได้แล้ว นะอาตมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าโยมถูกปริพาชกถูกพระพุทธเจ้าก็ผิด โยมก็เลือกเอาใครรู้จริงพระพุทธเจ้าจึงว่าศรัทธาสัมปทาชนเราได้เห็นว่าเรื่องนี้ควรเชื่อควรฟัง ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน นี่อาตมามาเชียร์พระเจ้าเต็มที่เลยนะเนี่ยนะโยม แต่ความเชื่อพระพุทธเจ้า เราก็มักจะคิดเอาเอง ฉันกราบพระสามหนก่อนนอน ฉันใส่บาตรทุกวันฉันไปวัดทุกวันเนี่ยฉันเชื่อพระเจ้าอย่างลงมั่นแล้ว แต่เจอพระภูมิก็ไหว้เจอพระพรหมก็ไหว้เจอเทพนั่นเทพนี้ก็ไหว้ไหว้มันหมดเลยจอมปลวกก็เอาเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีม้าลายมีชูชกมีอะไรโอ้โหเทพเกิดมาเยอะแยะเลยอันนั้นเรียกว่าศรัทธายังไม่อย่างลงมั่น ไม่ใช่พระเจ้าหนึ่งเดียวพระเจ้าเรียกอันนั้นว่ารักตถาคตพอประมาณ รักนิดๆหน่อยๆถ้าโยมอย่างลงมั่นเนี่ยอย่างอื่นไม่มีไม่มี และโยมจะต้องไม่หวาดเสียวด้วย ไม่ใช่เคยไหว้พระภูมิพระพรหม นะวันนี้ออกไปนอกห้องนี่อย่างลงมั่นแล้วแต่เดินผ่านพระพรหมไม่ไหว้โอ้โหเสียวแป๊บเลยมันจะเล่นอะไรกูไม่ว่าเนี่ยนะ เดินผ่านศาลเพียงตาต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีลืมบีบแต่เฮ้ยโอ้โหสะกิดกันเต็มเลยบีบหน่อยบีบหน่อยบีบหน่อย